นั่นนั่นไปแล้วไปแล้วอู้ อู้ <laughs> จังไหนป้าสองโตอู้ได้คู่ ทุนทุนร้อยทุนร้อยนี่ จังไหนได้สองอีกแล้วพี่น้องจังกำลัง เอาอ๋อจังไหนนี่อู้ พี่น้อง ดึงแห้งคัก ปลาอย่างอู้ถูกสองโต เอาวอเอาวอนี่ อู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องตกปลากับแก้มนี่คือเก่านะคะ เมื่อกี้มื้อนี้แก้มก็พามาตกปลาอยู่คลองไม้บางปูหมายเก่าพี่น้อง หมายเก่าคลิปก่อนหน้านี้ที่แก้มลงไป <laughs> ก็มีหมายนี้เลย เดี๋ยวแก้มก็สิปักหมุดไว้ให้เด้อเด้อพี่น้อง สิได้มาตกกันได้ จังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแก้มในเด้อค่ะ เอากลับไปตกกันเลยค่ะพี่น้อง โอ้โหโยนบ่ไป ลมแห้งเกิน นี่ ลมพัด นั่นนั่นไปแล้วไปแล้วอู้ อู้ <laughs> จังไหนป้าสองโตอู้ได้คู่ คางดำ คางดำกับคางดำน้อยกับคางดำใหญ่ อู้ ตัวใหญ่เลยวะนี่ <laughs> เอาไปเกี่ยวกับสายเบ็ดอันนั้น โอ้ ไปจังไหนแล้ววะ อ่ะเข้ามาเข้ามาน้ำกันแล้วกัน อึ๊บ มันเกี่ยวจังไหนกัน ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ข้างดำหน่อยกับข้างข้างดำใหญ่ <laughs> ตัวสวยๆอยู่ <laughs> ตัวแรก ตัวแรกก็ได้สองเลย <laughs> ออกไม้ <laughs> ออกแก้มมาแต่เศร้าๆเลย คือการก็เป็นอย่างนั้น <laughs> มันหมายความว่าจังไดกำลังกินแน่นบ่ ทุนทุนร้อยทุนร้อยนี่ ทางไหนได้สองอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ได้คางดำสองโตอีกแล้วนี่ ทุนร้อยติ้วเลย ได้ สอง <laughs> โอ้สิสิถือโทรศัพท์ ได้สองตัวพี่น้องคางดำ รอบเดียวสองตัวเลย ลงอีกทีหนึ่ง กำลังลากเอาจังได ทุนร้อยทุนร้อยยกยกทุนยกทุนจังไดเฮ้ยยกทุน <laughs> นี่ โอ้ย ได้แล้ว นึกว่ามันสิดึงถ่ายดึงแล้วก็ยกทุนร้อย ได้แล้ว ปลาหมอคางดำพี่น้องไม้นี่มีแต่คางดำอย่างเดียวแก้มก็มาตกมังนี่ ดูมาตกมังนี่ นี่ทางไหนยกร้อยจังสั้น เอาเอา <laughs> นี่โอ้ปลาอย่างคือกินจังซี่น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 ี่จังไหนจังไหน นอนนอนจังซี่นี่ได้แล้ว เอาเวอ <laughs> ข้างดำอีกแล้ว ไอ้ข้างดำนะ ข้างดำมันตัวบ่ใหญ่หลายมันก็สิ ถ้าตัวใหญ่ก็ได้เท่ากับวันเมื่อกี้ที่แก้มได้ แต่นี่มันก็ ประมาณใส่นี่พี่น้อง นี่ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ได้แล้วโอ้ ดึงซะแบบ <laughs> ที่นี่ได้ปลานิลพี่น้องใส่งามอยู่ ใส่สวย ใส่ปลานิล <laughs> ตัวบ่ใหญ่หลายแต่กะ แต่กะบ่น้อย ประมาณกลางๆ เอาไปกินเลย ไปกินก็หมดเลย นี่นี่นี่เอาทุนร้อยทุนร้อยจังไหนดันใจโอ้ดึงแล้วนี่ มา คางดำมีไส้เลยที่นี่ <laughs> ใส่สวยอยู่ โอ้ น้องบ่ยอม ใส่สวยอยู่พี่น้อง <laughs> ตัวงามอยู่วันนี้มีใส่น้อยหนึ่ง เอา จังไดฮึ <laughs> ทุนร้อยจังสี่นี่ โอ้ตะเพียนพี่น้อง ตัวแรกโอ้กำลังเว้าฮอด กำลังเว้าถึงตะเพียนมาเลย ตัวแรกพี่น้อง อุ๊บ โอ้ย ตะเพียนตัวแรกใส่งามอยู่พี่น้อง นั่น แม่นบอ <laughs> เอาเอียงนอนพุ่นนอนพุ่นนอนนี่อู้ปาดปลาหยังงู <laughs> อู้ ข้างทำพี่น้อง ตัวงามเลย อู้นี่ใส่สวย มีใส่มีใส่สวย นี่อู้ ตัวงามเลยพี่น้อง ปลานิลที่นี่ ปลานิลใส่สวยเลย ใส่งามๆเข้าแล้ว โอ๊ยโอ๊ยสิดึงขึ้นได้จั่งใด อึ๊บ ไปแล้วพี่น้อง ตัวงามเลย จังกำลัง เอาอ๋อจังไดนี่อู้ พี่น้อง ดึงแฮงคัก ปลาหยังอู้ถูกสองโตว นี่ได้สองอีกแล้ว โอ้ <laughs> ได้สองโตว ว่าอยู่คือดึงแฮงคัก โอ้ย เอาขึ้นจั่งใด ได้สองตัวรอบที่สามแล้ว ใส่งามๆ อู้ <laughs> คางดำสองตัว อุ๊บมันดึงแฮง ได้สอง <laughs> ได้ปลาทู <laughs> สองตัวใส่สวยๆ <laughs> ลง เอา เอาวอเอาวอนี่ อู้ได้สองตัวอีกแล้ว <laughs> พี่น้องได้สองตัวอีกแล้วโอ้ ปาดคือดีแท้เนี่ย สองสี่เทื่อเลยเด้แท้เนี่ย ได้สองตัวตลอดเลยสองตัว <laughs> มาคู่รอบที่สี่แล้ว ลง เริ่มสายแล้ว เอ้า แม่นบอก คือดึงจูดมัน จังสั้น <laughs> นี่ ทางไหน ลากไปเลยนะ เอาโอ้นี่มาแล้วอู้มีไส้มีไส้พี่น้อง ไส้งาม ปลานิลอู้ตัวสวย ปลานิลตัวสวยเลย นี่ใส่สวยเข้ามาแล้ว อู้ หางแดงมาแต่ไกล <laughs> ใส่สวยพี่น้อง <laughs> มีใส่อยู่ ตัวสวยๆ เอา จมไปแล้วอู้ หรือใส คางดำพี่น้อง เอา จังไหนจังไหน สิสิกินแล้วว่าหรือ นี่อู้ จังไหน ดึงแห้งสองตัวอีกบ่นี่สองตัวอีกแล้วอู้ <laughs> มาแล้วมาแล้วสองตัว นี่ ใส่สวยสวย คางดำสองตัว ว่าแล้วคือดึงแห้งป่านนี้ถ้าโบแมนตัวใหญ่ก็น่าจะเป็นสองตัว สองตัวพี่น้อง สองตัวสวยๆ <laughs> คางดำ ใส่สวยๆเลย เอา อู้ นี่ ปาดปลาตะเพียนใหญ่อู้ ปลาโต ตะเพียนใหญ่เลยเห็นหลังวูบหนึ่งปาดพี่น้อง เฮ็ดจังไดได้ เฮ็ดจังไดได้ละบาดนี่ อู้สิยกขึ้นสิยกใหญ่บ่นี่ ปาดที่โท ตะเพียน อู้ยสิเหี่ยวบ่สิเหี่ยวบ่ อู้เบเจ้า ตะเพียนใส่สวยเลยอืมสิขาดบ่ฮะ นี่อู้ บ่คิดว่าสิได้ตัวใหญ่ปานนี้ ตะเพียนเข้าโอ้ ตัวใหญ่ ป๊าด เห็นหลังแวบหนึ่ง สุดยอด ใส่ใหญ่เข้ามาแล้ว ปุ๊บ ลงไป นี่อู้ ดึงเฮงคัก จังไหน โอ้โห ปลานิลพี่น้อง ใส่สวยเลย มีใส่อยู่ เห็นเลยพี่น้อง <laughs> ปลานิล ตัวงามๆเลย <laughs> นี่ อันนี้ จังได หมุนติวอู้อู้ ติด นี่อู้ นี่มาแล้วพี่น้อง ปลานิล <laughs> ใส่งาม ปาดดึงแบบ จวด <laughs> มาแล้ว ตัวสวย ใส่สวยๆเลย ปลานิล โอ้ โอ้ โห ดึงขั้นเบ็ด ตกไปเลย จังไหน โอ้ เห็นแล้วพี่น้องทั้งพุ่นก็กินแล้ว ยกร้อยแล้วพี่น้อง นี่ถูกแล้ว <laughs> ได้มาสอง นี่ได้มาแล้วพี่น้อง โอ้ โหทั้งพุ่นก็ได้ทั้งพุ่นก็ได้มั้ง <laughs> โอ้บ่ได้ ทางไหน นี่อู้ ไหนมาแล้วพี่น้อง ปลานิล <laughs> ใส่สวยพี่น้อง ใส่แล้วพี่น้อง <laughs> ใส่งามเลยปลานิล ตัวสวยๆ ให้เขาที่มองนี่ใกล้ๆ นี่ มาแล้ว ปลานิลพี่น้อง ใส่สวยอีกแล้ว ตัวงามพี่น้อง ใกล้ๆเลย ลงไปลงไป นี่ติดติดติด อู้ ติด ดึงคางดำพี่น้อง ใส่สวย คางดำพี่น้อง ใส่งาม หมดไป นี่ติดติด ปลาอย่างตะเพียน ตะเพียนพี่น้อง ปลาตะเพียน มาแล้ว ใส่สวยพี่น้องตะเพียน นี่อู้ ในที่สุดก็มา คางดำ ใส่สวยๆ <laughs> ทาทำบักดน มาตัวหนึ่ง ยังไง อ๋อน้ำเกม นี่ ได้เลยพี่น้อง ปลานิล มาแล้วใสสวยเลยพี่น้อง อุ๊บ ใส่งามๆเลย ปลานิล ตัวสวย ชึบ นี่ นี่กินแล้ว <laughs> จังไหนจังไหน <laughs> ยกทุนบาทหนึ่ง นี่ ตีดตีด <laughs> ร้อยติ้ว ร้อยติ้วเลย คางดำพี่น้อง จังไหนถอนถอนขึ้นมานี่ ไอโบ ปลาตะเพียนอู้ ใส่สวยเลยพี่น้องตะเพียน อืม ตัวสวยตัวสวย ตะเพียนตะเพียนพี่น้อง <laughs> ใส่งาม ตัวอ้วนๆลง นี่ ได้มาแล้วพี่น้อง ปลาอย่างเงอ สองตัว อู้ ได้สอง <laughs> อ้าได้ปลานิลสองตัว พี่น้องถือสอง ได้ปลาทู <laughs> มาอยู่ดึงแห้งคักปุ๊บ สองได้สอง เห็นแล้วพี่น้อง สองตัวอู้ สองตัวสวยๆเลยพี่น้องคือพร้อมกัน ปลาทูปลาทู ยังไง ดึง นี่เห็นแล้วพี่น้อง มาแล้ว ไปยัง ปลาหมอคางดำ <laughs> มาแล้ว ใส่สวยพี่น้อง คางดำ นี่ มาอีกแล้ว ดึงจวดๆไปอีกแล้วเมื่อกี้ อยู่ใส่ ถอนขึ้นมา ให้เบิ่งผลงานเฮามื้อนี้พี่น้อง แก้มก็สิกลับแล้ว มาเบิ่งผลงานเฮาก่อน แก้มมา มาประมาณแปดโมง นี่ก็เที่ยงแล้วค่ะ มาฮอดก็ประมาณ เตรียมอุปกรณ์ก็สิได้ตกก็ประมาณเก้าโมงพี่น้อง แก้มก็สิกลับแล้ว ผลงานมื้อนี้พี่น้อง <laughs> ได้หลาย เดี๋ยวให้ไปเบิ่งใกล้ๆ ได้ปลาตะเพียนใหญ่ แล้วก็ปลาหมอคางดำพร้อม <laughs> อึ๊บ ไอ้ประมาณสองโลพี่น้อง ตกประมาณสี่ชั่วโมงพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้พี่น้อง <laughs> ได้หลายเรียกว่าได้หลาย ได้ ยุบ มื้อนี้แก้มกะ มื้อนี้แก้มก็ขอลาไปส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลก์กดแชร์เป็น ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแก้มแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวหมายนี้เดี๋ยวแก้มก็สิปักหมุดไว้ให้พี่น้อง เดี๋ยวถ้าน้าๆ ถ้าน้าๆสนใจอยากมาตกก็แก้มก็สิปักหมุดไว้ให้ ก็ตามมาตกได้ หมายนี้ปลากินดีพี่น้อง จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคนที่เบิ่งจนจบคลิป